นี่ไงถุงทองหัวมังกรแถวสามโบ๊ะโอ้โหสุดยอดไปเลยลูกเป้โอ้ยเอาเรื่องเลย อุ้ย โอ้ my god รอบนี้นะคะได้มาสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ตัว
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับไอติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะเต็งติมอยู่กันที่เกมกิเลนนั่นเองนะคะติมเล่นค่าย พี จี เล่นเว็บเมสซี่บูเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำหนึ่งบาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญไม่ต้องทำเทิร์นนะเต็งมาเดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะเต็งในนี้มีสมาชิกกว่าหกร้อยคนนะคะมีเฮียบอยมีแคลรี่มีติมแล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะคะไอ้เต้าเวลาใครแตกเกมไหนนะคะเขาจะส่งกันเข้ามาในกลุ่มแบบนี้นะคนหรือใครอยากเข้ามาดูรีวิวเกมแตกหรือเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีนะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์แค่ทุกคนสมัครกันเข้ามาก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลกันแล้วนะเต้ามาแต่ติมขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่าวันนี้ติมมีทุนหนึ่งเอ่อมีทุนห้าร้อยบาททุนห้าร้อยบาทนะคะขอเล่นสักเบสสิบวันนี้หมุนไปเลยยาวๆไปเลยแปดสิบหมุนไปเลยสวยๆโอ้โหลืมเปิดเทอร์โบ เดี๋ยวมาดูกันนะตัวเองว่าจะเข้าฟรีให้ติมไหม โอ้โหถุงทองมาเอาเรื่องเลยวะไหลต่อไหลไปเลยลูกเพ่โอ้โหสวยๆไปเลย รอบนี้นะคะได้มาสองร้อย แปดสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ เอา อ่ะหนึ่งนะไอ้ต้าขอทาลิปก่อน ปากดำตื้อเลยโอ้โห อ่ะ scatter มาไหม โอ้โหไม่เข้าอีก นี่ไงถุงทองหัวมังกรแถวสามโบ๊ะโอ้โหสุดยอดไปเลยลูกเป้โอ้ยเอาเรื่องเลย อุ้ย โอ้ my god รอบนี้นะคะได้มาสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ตัวเองมันเริ่มมาแล้วนะแล้วยังช่วงสุดท้ายนะทุกคนมาอย่างเดือดเลย จัดให้เด็ดจัดให้เดือดแล้วหยุดที่เมสซี่บูนะทุกคนเชื่อติมเชื่อใจติมนะไอ้เต้า มาหกสิบหมุนสุดท้ายเดี๋ยวติมจะเล่นไล่เบ็ดไปเรื่อยๆเลยนะ แม่อย่าหมุนทิ้งดิโอ้โหหมุนทิ้งแล้วดูมันไม่บวกเลยไม่น่าชมแม่งเยอะเลยนะ ผักกาดขอผักกาดสักหนึ่งแมตช์เถอะ เอาแบบเต็มแผงอะ ลูกหลักทั้งที่จัดให้ทีมเด็ดๆหน่อยดี ไปหัวมังกรแถวสองเอ้ยมาคู่อย่างเงี้ยชื่นใจอย่างชอบเลยนะคะเวลาหัวมังกรมาจะมาคู่เงี้ยสุดยอด รอบนี้นะคะได้มาสามร้อยยี่สิบบาทอีกห้าสิบหมุนสุดท้าย โอ้โห ใส่ให้ยับ ใส่ให้ยับ รอบนี้นะคะ ได้มาหนึ่ง ได้มาสองร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ โอ้โห สิบเข้าต่อดีสิบ เอ้ย สิบมาครึ่งแผง หัวมังกรแถวสามไปโบเนี่ย ตัวเอฟาดให้เรียบ มาคู่อีกแล้ว โอ้โห ยังเดือดเลย โอ้โห อึ้ง อึ้งเลย ดอกนี้ หวานแล้วหวานอีก รอบนี้นะคะ ได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ เป็นไง ยิ่งติมเดือดเท่าไหร่นะทุกคน ติมก็ยิ่งแจก user มากเท่านั้นนะไอ้เต้า โบไป ปีไหลไปเลยสวยๆ อุ้ย สุดยอด สิบไหลต่อ สิบ ดี สิบ โอ้โห สิบเข้ายากเข้าเย็นนะอีปอบเว้ย แต่ละดอก ไว้แถวสอง โอ้โห นี่ไงหัวมังกรมาฟาดให้ยับ นี่ไงมาครึ่งแผง โอ้โห อย่างชอบเลยนะ เวลามันไหลแบบนี้นะไอ้เต้า รอบนี้นะคะ ได้มา สองร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ มา สามจุดเจ็ด หมุนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวติมจะลองเล่นเบ็ดยี่สักสามสิบหมุน แล้วก็เบ็ดสิบสามสิบหมุน วันนี้จัดไปเลยเดือดเดือด เดือดแล้วเดือดอีก เดือดให้สุด ไหลต่อดีรออะไรอะ รออะไรอะตัวเอ ทำไมมึงไม่เข้าอะ เหลือตัวเดียวอะ โอ้โห ดูถุงทองมาเพียบเลย โอ้ย ฟาด ขอสิบนะ ไม่สิบก็ผักกาดอะ โอ้โห หัวมังกรมาสามแถวเลยเยโด เอาเรื่องเลย รอบนี้นะคะ ได้มา สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ถุงทองไหลต่อ ยก เอ ไปครึ่งแผงเลยเมื่อกี้ เอาแถวสามไปเบิ้ลไป อู้หูยนี่แหละ นี่แหละ สิ่งนี้แหละที่รอคอย สิ่งนี้แหละที่รอคอยมานานแสนนาน รอบนี้นะคะ ได้มา สองพันแปดร้อยเก้าบาทห้าสิบสตางค์มา ยี่สิบสาม หมุนสุดท้าย นี่ใจติมนี่ไปอยู่ที่การซื้อเลยนะทุกคน หูฟาด A A A ไหลต่อ เออ A มาว่ะ โอ้โห ถุงทองไหลโบ๊ะ โอ้โห อย่างสวยเลยแต่ละดอก รอบนี้นะคะ ได้มา ห้าร้อยหนึ่ง เอ่อ ห้าร้อยสิบบาทนะ จะบอกว่า ห้าร้อยหนึ่งบาท มังกรแถวสองไปฟาดไปครึ่งแผง มาให้สุดไปเลยลูกเพ่มาคู่อีกแล้วว่ะ โอ้โห ตัวคิว เป็นไงตัวเองหวานเจี๊ยบเลยแต่ละดอก รอบนี้นะคะ ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบ เออ สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาท มาสิบเจ็ดหมุนสุดท้าย โอ้โห อีกเก้าหมุนเท่านั้น นี่ไงวายแถวสอง โอ้โห ตัวเจ ตัวเจเข้าหน่อย เข้าหน่อยพวก โอ้ย เฉียด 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 น้ำลาย โอ้โห นี่ไง ตัวเจมายกแผงเลยลูกพี่ รอบนี้นะคะ ได้มาสามร้อยสามสิบสองบาทมา เดี๋ยวติมขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดนะตัวเอง เดี๋ยวขอเล่นเบ็ดยี่นะ เบ็ดยี่สามสิบหมุนมา เดี๋ยวลองกดซื้อเบ็ดสามสิบนะไอ้เต้า ไปลุยไปเลยสวยๆมาต่ออีกแล้ว โอ้โห สิบเข้าดิสิบ อ่ะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ผมชอบตัวเขียว ผมชอบตัวถุงทอง เกี่ยวปะวะ อะไรเรื่อยเลยเนาะ อ่ะผักกาดมา โบะ โอ้โห ไหลไป ไว้เดี๋ยวสาม นี่ไงมาครึ่งแผง จัดไปให้เดือดเลย ใส่ให้ยับเลยเต้า โอ้โห หัวมังกร วันนี้หัวมังกรมาสวยนะตัวเอง หัวมังกรมาเพียบเลย เข้าสนั่นเลยทุกคน
เออ
โอ้โห เป็นไรอะเลอ เลอตลอดเลย ไม่หรอกบอกรักไง บอกรักคนดูด้วยกันเลย อ่ะ สิบเอ็ดหมุนสุดท้าย อยากซื้อเบสสามสิบแล้วทุกคน อีกสิบหมุนสุดท้ายเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันนะเต็งถ้าติมกดซื้อเบสสามสิบนี้มันจะเป็นยังไง อะไรอีกห้าหมุน โอ้โห วายมาคู่ โอ้โห อ่ะตัวเจ ตัวเจ เจ เจมาอีกดิ แถวสองไว้จัดให้ยับ โอ้โห เป็นไงเอาเรื่องไอ้เต้า หวานเจี๊ยบ เต็มคาราเบลเลยลูกพี่ รอบนี้นะคะ ได้มาหกร้อยสี่สิบแปดบาท มาอีกห้าหมุน ฟาดแต่ละรอบนี่คือแบบครึ่งแผง รอบนี้นะคะได้มาสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทกดซื้อไปเลย กดซื้อไป ใจถึงพึ่งได้เนี่ยแหละเบทสามสิบมาชัวร์ มาเราได้สิบเอ็ดหมุนนะคะคูณสามไปลุยไปเลยสวยๆ สิบนี่ไงสิบเข้าต่อไปคูณสี่ได้มาสี่สิบแปดบาทโอ้โห scatter บวกให้อีกหนึ่งตัว A ไหลต่อโอ้โห A ฟาดไปเลยได้มาสามร้อยตัวเองคูณสิบ โอ้โห Q ไหลต่อ Q โอ้โห Q ไม่ไหลต่อ รอบนี้นะคะได้มาแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทมาจะรอดหรือร่วงเนี่ยเรามาลุ้นกันนี่แหละสิบหมุนสุดท้ายนี่แหละเต้า scatter หล่นลงมาอีกแล้วบวกให้ด้วยเนาะ มาเหลืออีกหกหมุนหูตัวเองเต็มติมนี่นั่งกำหมัดแล้วนะเขานั่งกำหมัดแล้วนะไอ้เต้า scatter หล่นมาให้อีกสองตัวมาโอ้โห ลุ้นแล้วลุ้นอีก คูณสิบเก้ามาขอคูณร้อย อ่ะคูณยี่สิบสอง วายมาคู่ เอาเรื่อง รอบนี้นะคะได้มาห้าร้อยสี่เออ ได้มาห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่บาทมาอีกสองหมุนสุดท้าย โอ้โหบวกไปเลยคูณยี่สิบแปดโบไปดิโอ้โหสวยจ้าน โหเตงโคตรคุ้มเลยซื้อไปสามสิบคูณสามสิบสี่มาเหลืออีกหมุนสุดท้ายโอ้ตอนนี้ติ้มปวดขี้ปวดขี้มากเลยตอนเนี้ย เป็นไงคูณสามเอ้ยคูณสี่สิบได้มาสามพันเจ็ดร้อยสามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทมาหมุนสุดท้ายขอเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ลไปไหลต่อไหลต่อไหลต่อ ไหลต่อดิลูกพี่โอ้โหไม่ไหลต่อ แต่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะซื้อไปสามสิบได้ได้มาหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทโอ้โหไปให้สุดเลยไอ้เต้ามาใครอยากปังตามติมแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะไอ้เต้าบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ